นี่ครับบันไดขึ้นไป วัดถ้ำเสือ โอ้โห มาสูงมากเลยครับ มันเป็นบันไดที่ชันมากค่อนข้างชันเลยทีเดียว มีภูเขาครับ แล้วก็จะเห็นเขื่อน โอ้อันนี้นะครับเราก็มาที่วัดถ้ำเสือครับตอนนี้ก็นับบันได นับไปเรื่อยๆ ไปกับยายเจี๊ยบ ยายเจี๊ยบจับ ราวบันไดฝนตก แล้วก็ไม่เอาร่มด้วย <laughs> ปีนขึ้นไป สู้ๆแล้วก็ลืมแล้วก็จะลืมขั้นครับที่ตัวเองนับมาครับไม่รู้แล้วกี่ขั้นครับ
40
ครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ อึ๊บ โอ้โห นี่ครับบันไดขึ้นไป วัดถ้ำเสือ อ่าฮะ ฮึบ ฮึบ ฝนก็ตกครับมาเรื่อยๆครับโปรยปลาย อยู่ที่ว่า เจี๊ยบจะเดินถึงเร็วขนาดไหนครับเราจะเปียกก่อนหรือว่าเราจะถึงก่อน ฮึบ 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 โอ้โหไม่อยากมองเข้าไปเลยครับมันชันมากครับต้องมองลงไปนี่มันชันมากเลยครับ ว้าว สูงมาก ไปต่อครับ ฮึบ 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 ใช้เวลา ครึ่งทางนะครับ ฮึบ เร็วอยู่เหมือนกันครับ ใช้เวลาไป1 นาทีครึ่งแล้ว จากเมื่อกี้ขั้นที่40ตอนนี้ก็ เป็น100แล้วครับ <laughs> ผมต้องถามคนนับครับว่าตอนนี้กี่ขั้นแล้วครับ ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวไปถามคนข้างบนครับไปขึ้นไปก่อนครับ โอ้โห ฮึบ ฮึบ ฮึบมันชันมากครับ ฮึบ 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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ฮึบ ฮึบ ชันมากครับ ขาลงนี่ยังเสียว ขาขึ้นนี่ไม่เท่าไหร่ เอาสิครับไม่ไหวแล้วล่ะครับ ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ สู้ๆอีกนิดเดียว นิดเดียวเราจะถึง ทางเข้าซุ้มแล้วครับ นี่ครับโอ้นี่คือ ยอดเจดีย์วัดถ้ำเสือ ฮึบ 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 เหมือนจะหมดครับเหมือนจะหมดครับอีกนิดเดียวเร็วๆฝนตกเร็ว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  อยากครับ โอ้ขั้นเริ่มสั้นครับ ขั้นเริ่มถี่ครับ นี่ครับเราจะเห็นว่าขั้นเริ่มถี่ขึ้นครับ ฮึบ หันไปดูข้างล่าง โอ้โหมาสูงมากเลยครับมันเป็นบันไดที่ชันมากค่อนข้างชันเลยทีเดียว มีภูเขาครับแล้วก็จะเห็นเขื่อน อยู่ริมนี้ครับเป็นแม่น้ำแม่กลอง <laughs> ดอกไม้ขึ้นริมทางด้วยครับ โอเค ไปต่อครับไปต่อครับ ฮึบ ฮึบในที่สุดครับ ในที่สุดครับ finally กระเจี๊ยบก็มาถึง เอ้ยกระเจี๊ยบมาถึงแล้ว เย่รู้สึกไงบ้างครับ ฮะ เหนื่อยมากๆเลยกี่ขั้นครับ ไม่รู้อ่ะต้องถามคนรู้ ต้องถามคนรู้ว่าตอนนี้กี่ขั้นครับ
150เฉพาะขั้นเนี้ย
อ๋อ150ครับ
ข้างล่าง8ขั้นไม่ได้นับ
พอขั้นที่149ก็ดมยาดมก่อน ถึงแล้ว นะ150ขั้น ชิวๆ
ไม่ได้นับ
ไหว้พระหรอก นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตอนนี้เป็นขาลงครับกระเจี๊ยบครับกำลังจะลงไปแต่ว่าตายายไปก่อนแล้วครับตายายอ่ะ นะครับ กระเจี๊ยบโอ้เสียวมาก เสียวสุดๆโอ้โอ โอ้โอ
นี่ก็กลัวเนี่ย
โอ้โอ
ปกติมันจะเดินก้าวละขั้นนะ
โอ้โอ ก๊อตจิ
ก็จีมองฟ้าหน่อยเดี๋ยว
จิก็เดินลงไปครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องมองก็ได้ครับไปเถอะครับ
แต่เดินต่อเร็ว
ไปเดิ นต่อครับ กระเจี๊ยบครับ นุชหน้าหันหลังนะครับนุชหน้า นุชหน้าเอาละ
ช้าครับ
ไป ค่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบไม่มีใครเร่ง นี่เดี๋ยวขั้นมันเริ่มสูงข้างล่างอ่ะตรงนี้ขั้นมันที โอ้โหเสียวมากครับมันสูงแบบ สูงสูงนะครับ
เป็นสไลเดอร์สนุกขนาด
ก็คือทีเดียวแล้วลงไปจมดินเลย
ก็จี้ใจเย็นครับ
รู้สึกว่าขาลงเราจะช้ากว่าขาขึ้นนะครับเพราะมันเสียวมาก
ก็จี้ใจเย็น ก็จี้ใจเย็น
โอ้โอ้ โอ้โอ้ เออเออ เออเออ เออเออโดนมือหมามันโดนมือต่างหาก
กลัวกลัว
โอ้โอ้
ไหนกูอุ้มเหรอ กูอุ้มป่ะ
โอ้
อ่ะไหมเฮ้ย
หลบเขาก่อนหลบเขาก่อน มาเลยครับ
เดินมาเดินไป นี่กงไปถึงข้างล่างแล้ว
โอ้โหกง ลงเร็วเหมือนนั่งรถขึ้นมาเลยกงอ่ะขาลงอ่ะ อ่ะไปเราอึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอ้โหใช้เวลานาทีครึ่งยังไม่ถึงครึ่งขั้นเลยครับ เฮ้บ
ก็จี้จับแน่นเลย
กระจิก็กลัว ขาลงครับขาสั้นกว่าขาขึ้นครับ เหยียบลึกๆนะครับอย่าเหยียบมินๆนะครับมันลื่นนะครับฝนตก
เดี๋ยวผมไม่จับแล้ว เร็วกว่าเยอะ ที่ว่าผมไม่จับดีกว่าเร็วกว่าเยอะ
ฮึบฮึบ
รู้สึกเมื่อยคอ
มารออยู่ข้างล่างครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จับไว้ดิจับไว้ดิ เหนื่อยยัง มาเลย
ใบมาไป
อี
สุดยอดมากทำได้ดี
3 นาทีครับไป
โอ้โห
ฮึบ
ใจเย็น
ฮึบขั้นบันไดเริ่มจะยาวขึ้นครับ ยาวขึ้นครับยาวขึ้นครับ
โอ้แล้วก็จี้จับขี้มูกมาไม่อยากจับด้วยเลย เช็ดมาไปเช็ดขี้มูกมาไป ก็จี้ลึกไปไหนเนี่ยรองเท้าหนูลื่นนะ มันไม่ใช่เครื่องเล่นนะก็จี้ จับราวไว้จับราวไว้
อ๋อ อ๋อกงก็รออยู่ข้างล่างครับ โอ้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 จะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้ว โอ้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  เออชึบ ชึบขาลงมีกี่ขั้นครับ ขาลงมีกี่ขั้น ฮะ
ห้า หก เจ็ด
ขาลงมีกี่ขั้นครับ ขาลงมีกี่ขั้นครับเหนื่อยไหมครับขาลงขาขึ้นอันไหนดีกว่ากันครับ ขาขึ้นดีกว่าขาลงนี่ขาสั่นเลย
ไม่ต้องมองแต่ขั้นบันไดไงโอ้โห
นี่ครับผู้ประสบความสำเร็จครับมาก่อนเลยครับ
โน่นโน่นคนนู้นมาก่อน
เย้